ไม่เกี่ยวกูจะหาแค่พี่น้องหาแค่พี่ส่งแก๊ง
อ๋อ โอ้ไปแล้วไปแล้วเสียงโคตรกระตุกเลย
แก๊ง ไม่ดี
เลิกไอ้นี่พี่เลิกขอเน็ตศาลากลางบ้านใช้หรือเน็ตวัดใช้ได้ละหาใช้เน็ตตัวเองหน่อย ใช้แต่เน็ตชาวบ้านเขามันกระตุกจัดเลยเนี่ย ผมว่าเป็น robot อะเอือเอือเอือ โอ้ยยังยังยัง เฮ้ยอีก นี่พูดถึงกวนตีนเดี๋ยวพากวนตีนคนเลย <coughs> ฮัลโหลครับคุณครับ คุณครับ
ค่ะ
มีมีแคปขายป่ะครับ
อ่ายังไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ เนี่ยอยู่ดีคอเป็นอะไรไม่รู้ ผมไม่หาหรอกใครไปหาเรื่องนอกนี่หาเอ๊ะ
ครับไม่มีแค่พี่ขายครับน้อง
ฮะฮัลโหลครับพี่พี่ ThongSuk มีแคปพี่ขายป่ะพี่
ต้องไปถามข้างๆครับมีได้ไหม
ได้ครับพี่ ฮัลโหลฮัลโหลคุณครับ คุณ
อ่าฮะครับ
มีมีแคปพี่ขายป่ะครับ
เพิ่งมาค่ะ
พี่เขาบอกว่าเพิ่งมา
นี่ท็อปข้างนี้ไอ้ท็อปไปไหนเนี่ย
อืมข้างนี้ไม่ดีมั้ง
ไม่ลองถามเขาดูอะ
<laughs> น่าน่าจะได้อย่างอื่นอะเออ
โอ้เขามาตกปลาเหมือนกันนะ
อืมเขามาตกปลาพี่ว่าเขามาหาอะไรพี่คิดว่าเขาจะมาหาตังค์จริงๆเหรอ
หาเออหาปลาหาตังค์ส่งแกง
ดูหาตังค์หาตังค์เขาไปตกน้ำลึกแล้วพี่เขาไม่มาตกน้ำตื้นหรอก้
เอาโอ ยเขาอาจจะแบบชิวๆไง
เอาหันหน้าเอา
ทำอะไรไม่หาเราหานอนวะเนี่ย
เพิ่งตื่น
โอ้ยท็อปเอ้ย
เอาตื่นเช้าพี่ตรงไหน พี่ไม่หาหลับหานอน
ตกไปกูไปเนี่ย
โอ้เสียงอย่างกระตุกอ่ะ อันนี้คือวิชาลับที่ทำให้ตัวลำปะ
ใช่ใช่ที่ทำให้กูเก่งไง
โอ้โห
ใจอ่ะ
ได้ได้แค่พี่กี่อันละ
โอ้ยน้องพี่เพิ่งมาเองเมื่อกี้อะ
หรอ
ได้แค่พี่กี่อันเลยได้แต่ปลาเนี่ย
เอาตกปลาก็ต้องได้ปลาตัวเนาะ พี่พี่โอเวอร์ครับได้แคปกี่อันพี่ เข้าไปก่อนอ่ะถามไม่ทันนะพี่
เขาไปแล้ว ไม่ต้องถามเขาดูอะ
เออ ถามแล้วไม่ทัน
ไอ้เหี้ยแหละ
เนี่ยเมื่อกี้ก็ไปถามแล้วไม่ทันไง
เด็กว่าน่ะชาวแก๊งนั่นน่ะมีเยอะนะเว้ย
แก๊งไหนอะ
เอ๊ะเออ ผู้หญิงอ่ะ
เขามากับผัวหรือเปล่าพี่
เออกูว่าเขาตกให้ผัวเขาไม่มีเชื่อกูป่ะเนี่ย
เขาก็ยืนอยู่ข้างผัวพี่ไม่เห็นหรือไงนะ
ไหนในผัวเขาไอ้เหี้ย
นี่ไงหัวฟ้าเหมือนกันด้วย
ไหนวะ
นู่นไง
ถามเขาดูว่าเขาอาจจะเป็นประชาชน
ประชาชนแล้วเป็นไรถ้าเขาเป็นแฟนกันนะ เดี๋ยวแบบ
ไม่เกี่ยวเลยประชาชนมันใช้ของในกุญแจแดงไม่ได้
เอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกุญแจแดง
เขาขายแค่พีให้เราอยู่ดีปะ
อ๋อประชาชนใช้เออเดี๋ยวผมลองมาถามดู ไอ้ครับ ไอ้ ไอ้ครับ ไอ้ได้ยินบ่ ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่อยู่อ่ะโอ้ เย้ย เขาไม่อยู่อ่ะพี่
เขาเหรอ
เออ เมื่อสองคนเลยแต่สองคนนั้นตกคู่กันไม่กล้าไปถามเลยเดี๋ยวแบบ
ไม่อะ
แม่งแอบด่าอีกอะ
เขาจะตัดทำไมวะ
มาแต่เช้า
ก็ทีหลังมึงก็ใส่ชุดทองสุกไป
เพิ่งตื่นนอนลองคอมใหม่
แบบทำเสียงขู่ให้เขาก็ตอบมึงไง
เอ่อฮัลโหลน้องมีแคปพีป่ะ
เออพูดเลยไป
เดี๋ยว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  แป๊บแป๊บแป๊บหาท่าเดินก่อน
ควรทำกับไอ้คนเมื่อกี้ที่เขาเพิ่งออกไปอะ
ลองเฮียเลย เดี๋ยวกูตบนี่ พี่ครับพี่มีแคปพี่ขายไหมครับพี่
ไม่มีเลยครับ
ขอบคุณครับพี่
มีมีแต่หอยกับปู
ครับ ว้าย
ตอนเนี้ยเกลือมาก
ครับพี่ขอให้ตกได้แคปเยอะๆครับ
ครับ
เขาบอกมีแต่หอยกับปู
โอ้ อย่างเงี้ย หมกมึงอะ
หมกวันพี่แหละน้องนุ่งขอก็ไม่ได้
กูเพิ่งมาเมื่อกี้ กูเพิ่งตื่นเมื่อกี้แม่งเหมือนมีหมาอะไรปลุกกูมาก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห แล้วหมาที่ไหนปลุกอ่ะ
โอ้
<coughs> แล้วทำไมต้องใส่ก่อนด้วยตกปลาถามจริงอันนี้อยากรู้จริงๆเลย
แอคไงแอคไง
แอกว่า
แต่ปะแอคเก้าอี้ไง
เก้าอี้แล้วไง
แอคไงโอ้
แอกก็เป็นเก้าอี้ก็เลยมาตกปลาอย่างนี้เหรอ
แอคแอคไม่เกี่ยวมันหาแค่พี่น้องหาแค่พี่ส่งแก๊ง
อ๋อ โอ้ไปแล้วไปแล้วเสียงโคตรกระตุกเลย
ส่งแก๊ง ไม่นี่
เลิกไอ้นี่พี่เลิกขอเน็ตศาลากลางบ้านใช้หรือเน็ตวัดใช้ได้ละหาใช้เน็ตตัวเองหน่อย ใช้แต่เน็ตชาวบ้านเขามันกระตุกจัดเลยเนี่ย ผมว่าเป็น robot อะเอือเอือเอือ โอ้ยยังยังยัง เฮ้ยเองจะขยันพูดทำไมว่าเดือนนี้น้อง เองไม่ต้องพูดเข้าใจปะเองกระตกไปเลย
แต่กูเก่ง
โอ้ย ยังจะพยายาม
ไม่เห็นมึงขึ้นไปบนรถแล้ว
ยัง เลิกพูดซะเลิกพูดซะ ผู้ชายไม่ถามไม่เหี้ยไปไปไหนก็ไปไป
และแก๊งพวกกูชื่อว่า ThongSuk บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีนามว่าเว